สวัสดีค่ะวันนี้มีเพลงกลืนของซีซันไฟมาร้องให้ฟังกันนะคะเราเป็นไงรับฟังได้ค่ะใจ เป็นเรื่องที่น่าอายบอกเธอกี่ครั้งว่าจะไปแต่ก็ทำไม่ได้สักทีปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ก็ต้องยอมรักต้องยอมเลินคำบอกลาที่เค hút mây và thì sẽ trái từ em mi kênh và thì sẽ trái từ em thăm mi vai khá thơ phố cha đi đi gần có phim thu nắng yom chực lư lư lại em trái. ทำได้แบบนั้นแบบที่จะพูดไปทำได้จริงมันก็คงไม่ในใจหัวใจฉันมันต้องเริ่มที่ตรงไหนที่จะไม่ต้องลืม ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลินคำบอกลาที่เคยพูดไว้ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองทำไมไวะแค่เธอพูดใจดี ก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะลืมลืมน้ำลายตัวเองขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้ว